โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ที่ผมสร้างมาเพื่อผมอยากบอกความจริงหลาย ๆ เรื่องที่ผมรู้ในตอนที่ผมอายุแบบ ยี่สิบ แล้วผมหาเงินล้านได้ จริง ๆ มันมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ยากและซับซ้อนอะไรขนาดนั้น และผมจะบอกก่อนว่าคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการสคริปต์ไม่มีอะไรเลย จะไม่มีการทำอะไรเกี่ยวกับมันเลย ผมจะมีการอัดแล้วก็โพสต์ลงไป สิ่งที่คุณได้คือคุณจะได้ความรู้ที่ผมรู้จริงๆ ผมรู้จริงๆ ผมไม่อยากกักอะไรทั้งสิ้น ผมอยากบอกมันให้หมดจริงๆ ผมอยากบอกไว้ว่าหลายคนถามผมว่าผมทำเงินล้านได้ไง จริง ๆ หลักการมันง่ายและไม่เคยซับซ้อนมาก่อนเลย ผมบอกตรง หลักการมันง่ายมาก คุณมีทักษะที่แบบเป็น high income แล้วก็คุณก็รู้ดีว่าตอนที่คุณมีทักษะ คุณต้องพยายามหาวิธีการหาเงินอยู่กับมันให้นานที่สุด คุณจะเจอช่วงเวลาที่มันเจ็บปวด ช่วงเวลาที่คุณเหงา ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าแบบ อยากจะอยากยอมแพ้จำไว้ว่าถ้าคุณเจอช่วงเวลานั้นน่ะ ทุกคนที่เขาเดินทางมาเหมือนคุณน่ะ เขาก็ต้องผ่านช่วงเวลานั้น โอเค ยิ่งมันเจ็บปวดมันยิ่งดีจำไว้ ยิ่งมันเจ็บปวดนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คนจะยอมแพ้ง่ายมาก และถ้าคุณยังทนต่อไป คุณยังทำมันต่อไป คุณหาสาเหตุมันต่อไป มันจะทำให้คุณหาเงินล้านได้ เพราะว่ายิ่งมันยาก มันจะยิ่งดี แต่คุณต้องแน่ใจว่ามีความต้องการอยู่ในนั้น โอเค นี่คือหลักการง่ายๆเลย หลักการง่ายๆที่ทำให้คุณแตะเงินหนึ่งล้านบาทได้ ไม่ว่าอาจจะสามารถหาเงินแสนได้เหมือนผม จริงๆผมตอนนี้ผมไม่อยากจะมาโชว์ มันไม่เกี่ยวกับรายได้ว่ารายได้เท่าไหร่ จริงรายได้มันก็อยู่ประมาณที่ประมาณหนึ่งแสน สองแสน ประมาณนี้ของผม เนื่องจากว่าผมมีการที่จะเป็น ผมใช้เวลานานในการเทรด บอกก่อน ผมอยู่ในการเทรดนานมาก แต่ก็สิ่งที่ทำรายได้ให้กับผมจริงๆ คือการที่จะทำ TikTok Affiliate ทำ เอเจนซี่ อะไรประมาณนี้ และตอนนี้ผมกำลังออกมาทำแบรนด์เสื้อผ้า ช่วงเวลามันพลิกผันตามสถานการณ์ เราต้องกระโดดเข้าในช่วงเวลาที่เราเห็นโอกาสแล้วก็กระโดดเข้าไป โอเค วิธีการที่หาเงินง่ายที่สุดคือ ผมอยากให้คุณจำในช่วงที่แบบโซเชียลมีเดียเริ่มเข้ามา ใครที่กระโดดลงเข้าไปในมันอะไม่ว่าจะใครก็ตามอะถ้าคุณเห็นว่าในตอนที่ YouTube เพิ่งเปิดแรกๆอะใครที่กระโดดลงหามันอะยังไงคุณก็ดัง ยังไงคุณก็ make money ได้ แต่คุณต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเหมือนกัน ในการที่จะทำให้คุณเริ่มได้เงิน ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่จะแบบเขาก็ทำ YouTube นี่แหละ แต่เขาไม่ได้เงินเลย ใช้เวลาในการทำประมาณหกเดือนไม่ได้เงิน แน่นอนมันไม่มีแรงจูงใจ นั่นแหละคือความเจ็บปวด แล้วเขาก็ล้มเลิกไป แต่ผมลองคิดดูถ้าวันเนี้ยเขายังทำมันอยู่ เขายังทำมันอยู่ ถ้ายังทำมันอยู่นะ เขาจะเก่งขึ้น เขาจะเรียนรู้ที่ดีขึ้น เขาจะเรียนรู้การใช้ฮุก เขาจะเรียนรู้การเล่าเรื่องที่เก่งขึ้น ตื่นเต้นขึ้น และเขาก็จะเป็นคนที่แบบมีเงินมากกว่าคนอื่น เป็นคนที่คนอื่นอิจฉา แต่จุดที่สำคัญคือเขาผ่านช่วงเวลาเจ็บปวดมาได้มากกว่าคนทั่วไป เขาสามารถอดทนกับความเครียด ความกดดัน หรือแม้แต่ ความรู้สึกที่เบื่อกับชีวิตตัวเอง ตอนนี้เขาไม่มีเงิน ตอนนี้เขายังไม่ได้เงินจากมัน นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมอยากบอกไว้เลย แล้วก็สิ่งสำคัญคือ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบแบบว่าเที่ยวปาร์ตี้พยายาม ตามหาแบบว่าผู้หญิงตามหาออกไปมีเซ็กตอนกลางคืนกับคนแปลกหน้าผมบอกจริงๆว่ามันเป็นอะไรที่แบบผมไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้เลย หรือแม้แต่การแอบชอบคนที่เขาไม่ได้ชอบคุณ คุณจะกังวลเรื่องนี้ทำไม ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องคิดคือคุณต้องทำยังไงให้ได้ให้รวย จริงๆเมื่อคุณแก่ไปอายุ สามสิบ สี่สิบ ขึ้นไปอะร่างกายของคุณรูปร่างของคุณยังไงมันก็ต้องแบบลดลงแน่นอน ระดับความดึงดูดของคุณยังไงก็ลดลง สิ่งสำคัญคือที่เขาดูกันจริงๆคือคุณรวยหรือจนแค่นั้นเลย ผมบอกได้เพราะว่าผมก็เริ่มจากแทบไม่มีอะไรเลย จริงๆผมมีคลิปมากมายที่ผมบอกว่า ผมเริ่มจากศูนย์จริงๆ ผมเริ่มจากศูนย์จริงๆนะ ผมมีการถ่ายคลิปตอนที่ผมแบบไม่มีอะไรแล้วก็บอกกับตัวเองว่าแบบโอเค ผมต้องมีทุกอย่าง ผมไม่วิ่งไล่ตามผู้หญิง ผมใช้เวลาในการ อยู่กับสิ่งพวกนี้ แม้ว่ามันจะเบื่อ แม้ว่าคนอื่นจะไปเที่ยว แม้ว่าคนอื่นจะไปปาร์ตี้ แม้ว่าเพื่อนของผมจะชวนไป หม้อหญิง พาไป hang out พาไปเล่นวิดีโอเกมเรื่องอะไรต่างๆ ผมจะไม่ทำมัน แต่ผมจะอยู่กับที่ ผมจะพยายามทำงานของผมให้ดีที่สุด ผมจะแน่ใจว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันจะส่งผลดีกับตัวผมอนาคต แล้ววันนี้ผมมองย้อนกลับไปของตัวผมในอดีตอะ ผมไม่เสียใจเลยที่เขาคิดแบบนั้น เพราะว่ามันทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ โอเค เราเข้าใจในส่วนนี้กันก่อน ผมอยากพูดจริงๆก็คือ คนที่เริ่มต้นจริงๆอ่ะ พยายามดูคลิปบนวิดีโอ YouTube มากเกินไป จริงๆดูมากเกินไปจริงๆ มากเกินไปถึงขนาดที่ คุณสมมติอย่างผมเริ่มเทรดใช่ปะ ผมเริ่มกระโดดไปเทคนิคแบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แทนที่จะทำเทคนิคที่หนึ่งให้เก่งที่สุด และเป็นจุดแข็งที่สุด ผมกลับไม่ทำแบบนั้น ผมกลับ เทคนิคที่หนึ่งใช้ไม่ได้ ไปเทคนิคที่สอง ไปเทคนิคที่สาม ไปเทคนิคที่สี่ ซึ่งมันเป็นผลเสียอย่างมากในระยะยาว มันทำให้ชั่วโมงการเรียนรู้มันยาวขึ้นมาก ซึ่งนั่นเป็นข้อผิดพลาดที่ผมอยากบอกตัวเองในอดีตก็คือพยายามโฟกัสไปที่ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วใช้เวลาอยู่กับมันจนคุณเชี่ยวชาญกับสิ่งนั้นจริงๆ แล้วยังไงเงินก็จะมา นั่นแหละ นั่นแหละคือคีย์สำคัญ ผมขอโทษ คุณต้องพยายามที่จะอยู่กับสิ่งที่มันแบบว่า คุณรู้จริงๆอ่ะ ผมคิดว่าใครก็รู้นะ ว่าตอนนี้ เอ ไอ กำลังมา โอเค อะไรที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ที่คุณสามารถทำเงินได้ มีหลายวิธีมากเลย คุณอาจจะเป็นเริ่มเขียนโค้ด เป็น developer เป็นอาจจะ หรือคุณอยากจะแบบ โอเค ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะว่าผมต้องเลี้ยงดูครอบครัว โอเค คุณใช้เวลาคุณทำงานประจำอยู่ ผมบอกก่อนว่าผมเคยทำงานโลตัสแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวด แต่ผมใช้เวลาผมนอนตอนนั้นนะนอนวันละห้าชั่วโมงต่อวัน ทุกวันผมแทบจะแบบกลับมาผมผมสิ่งสำคัญคือคุณห้ามบอกใครนะ ห้ามบอกใครเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ อันนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญคุณจำไว้ ผมไม่อยากพูดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่าบอกเป้าหมายของคุณให้ใครฟัง โอเค แล้วผมกลับมาผมเข้าไปที่ห้องพยายามทำงานเพื่อตัวเอง ดูวิดีโอ YouTube เรียนรู้ศึกษามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เกี่ยวกับการทำ dropshipping หรือการเทรด แน่นอนว่าคนที่ไม่รู้ผมเขาก็จะคิดว่าผมเล่นวิดีโอเกม ติดวิดีโอเกม ไม่ออกจากห้องไม่ออกไปไหน โอเค ปล่อยให้เขาคิดแบบนั้นถูกต้องแล้ว ในวันนี้ผมทำอะไรต่างๆนานา มีการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเอง เขาก็เริ่มตั้งคำถามว่าผมทำอะไรกันแน่ ทำไมมันเติบโตได้เร็วจริงๆ แต่จริงๆคือผมใช้ช่วงระยะเวลาในการเจ็บปวดเหล่านี้ในการสร้างมันนานมากแล้ว แค่มันยังไม่เห็นผลลัพธ์จำไว้ว่าผลลัพธ์ของคุณจะพูดแทนคุณ คุณอย่าไปพูดบอกคนอื่นว่าแบบ โอเค เดี๋ยวอีกหนึ่งปีผมจะหาเงินได้ล้านหนึ่ง อีกผมจะหาเงินได้เดือนละสี่ห้าหมื่นหรืออะไรก็พูดไป คุณอย่าไปพูดให้เขาฟัง โอเค มันไม่มีใครหวังดีกับคุณขนาดนั้น เขาก็จะแบบรับฟัง อย่างมากก็รับฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบ อืม กูจะดูซิว่ามึงจะไปได้ปะ แล้ววันที่คุณล้มเหลวคุณก็รู้สึกละอายใจ อย่าไปเล่าเป้าหมายให้คุณฟัง คนพวกนั้นฟัง โอเค คุณใช้เวลาใช้ energy ใช้พลังของคุณอะเอามาทำงานในสิ่งที่คุณควรทำเพื่อจะที่ make money มากขึ้นมากกว่า มากกว่าการที่คุณเอาเวลาและ energy ของคุณนะไปเล่าบางสิ่งบางอย่างให้คนเหล่านั้นฟัง โอเค โอเค แล้วเข้าใจในส่วนนี้ละ ผมอยากให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะ TikTok คุณอาจจะเลื่อนวิดีโอบน TikTok วันละ สี่ห้า ชั่วโมง อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ แต่หลักๆคนที่ผมเคยเห็นไม่เล่น TikTok ก็ดูการเล่นเกม ดูอะไรไร้สาระ ดูหนังโป๊ ดูโอ้สารพัดเกินอ่ะ ซึ่งผมจะบอกก่อนว่ามันเป็นความสุขชั่วคราว เข้าใจไหม ถ้าคุณอยากได้เงินเดือนละแสนอ่ะ คุณต้องเสียสละตัวเอง คุณต้องเสียสละความสุขชั่วคราว ไปสู่ความสุขที่มันแบบยั่งยืนจริงๆ คือความสุขราคาแพง มันคือความเจ็บปวดที่คุณต้องเลือก ผมเข้าใจดีว่าการที่คุณจะแบบออกจากโซเชียลมีเดีย ออกจาก TikTok ที่คุณเล่นอยู่ ออกจาก Facebook ที่คุณเล่นอยู่ หรือแม้แต่ Instagram เดียว มันต้องใช้ความเจ็บปวดพอสมควร ที่คุณจะออกจากสิ่งเหล่านั้น แล้วไปทำในสิ่งที่คุณต้องควรทำ แต่ความเจ็บปวดที่หนักกว่านั้นจริงๆ คือความเจ็บปวดจากการเสียใจ ผมเคยผ่านมันมาก่อน ผมเคยรู้สึกว่าแบบ โอเค ผมสงสารตัวเอง ผมให้เวลาตัวเอง แบบวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ที่มึงจะดูอนิเมะ ดูอะไร ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอผ่านไปพรุ่งนี้แม่งก็ให้โอกาสตัวเองวันหนึ่งอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งวัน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 ผ่านไปเป็นเดือนแม่งไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย นี่เป็นสิ่งที่แบบ มันมันเหมือนฝันร้าย ซึ่งพอสุดท้าย แต่ยังดีที่เรายังตั้งคำถาม ตั้งคำถามว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือไม่ คุณตั้งคำถามจริงๆ คุณลองแบบหยุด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 สิ่งรบกวนต่างๆ หยุดหยุดมันไว้ทั้งหมด แล้วคุณลองตั้งคำถามว่า ถ้าคุณอายุสี่สิบ หรืออีกยี่สิบปีข้างหน้า คุณลองมองมาในตัวคุณปัจจุบันอะ คุณจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนปัจจุบันหรือไม่ เพราะสิ่งที่ผมอยากให้คุณคิดแบบเนี้ย เพราะว่าคุณไม่ได้มองในระยะสั้น ไม่ได้มองในวันนี้ ไม่ได้มองในพรุ่งนี้ แต่คุณกำลังมองในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า อย่างตัวผมถ้าคุณอายุ ยี่สิบ มองไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ตัวคุณตอนนั้นมองมาว่าสิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังเลื่อน TikTok อยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังดูหนังโป๊ในตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่ตอนนี้ หรือแม้แต่ hang out แล้วคุณแม่งตื่นตีสอง เพื่อไปทำอะไรต่างๆที่มันไร้สาระพวกเนี้ย คุณคิดว่าคุณมองมา คุณจะรู้สึกเสียดายหรือเสียใจหรือไม่ ผมแน่นอนนะ ผมรู้สึกว่าแบบคุณจะละอายใจกับตัวเองไหม คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยเหี้ยถ้ากูเริ่มตอนนั้นชีวิตกูก็ไม่เป็นแบบนี้ ผมเห็นมาก่อน ผมเคยเห็นมันมาก่อน ผมถามคนหลายคนมาก โอเค และสิ่งที่จำเป็นจริงๆที่คุณต้องใช้คือพยายามใช้เครื่องมือทั้งหมด คุณเข้าใจว่าตอนนี้โลกเราอ่ะ มันมีสิ่งที่ทำให้คุณสามารถแข่งกับใครก็ได้ บนโลกเนี่ย คุณสามารถแข่งกับใครก็ได้ เพราะว่าคุณมีสิ่งที่แบบสามารถทำให้คุณสเกลไปได้เยอะที่สุดนั่นคือ เอ ไอ มันจะช่วยคุณได้เยอะมาก ช่วยเยอะที่สุด คุณพยายามใช้เครื่องมือเนี่ย คุณคิดดูนะ ถ้าคุณแม่งไม่กดสูตรโกงอ่ะ แล้วทุกคนแม่งกดสูตรโกงอ่ะ คุณจะไปสู้เขาได้ไง คุณจะไปหมัดเหรอ เขามีมีดกันนะ เขามีปืนที่เป็น เอ ไอ คุณจะไปสู้เขาได้ยังไง เพราะงั้นเนี่ย คุณต้องเริ่มเรียนรู้สิ่งที่แบบพวก เอ ไอ เรียนรู้ที่จะแบบดู คือผมอยากให้คุณแบบตั้งคำถามกับสิ่งพวกนี้จริงๆ คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ตั้งคำถามกับ TikTok Affiliate ที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ คุณคิดว่าเขาทำเพื่ออะไร โอ้ ทำไมคนนี้ไลฟ์สดแล้วได้ราคาแบบถูกจัง โอเค มีคนจ้างเขามา มีคนจ้างแบรนด์อื่นจ้างเขามา แล้วก็ให้เขาขายสินค้าให้กับคุณ และจริงๆอ่ะ มันไม่มีแบรนด์ไหนต่อให้ราคามันถูกขนาดไหน มันไม่มีใครขายที่จะขาดทุนหรอก คุณเข้าใจปะ มันถูกคิดมาตั้งแต่แรกแล้ว ผมอยู่ในวงการ dropshipping ผมรู้ดีว่าต้นทุนของสินค้าไม่ว่าจะเป็นพวกแบบผลิตภัณฑ์ดูแลหน้าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ แม่งต้นทุนถูกมาก ถูกมากจริงๆ ถูกแบบ ผมเคยเห็นคนขายแบบ วิตามินซีอ่ะ ที่แบบขวดละประมาณ สามร้อยอ่ะ แล้วก็ต้นทุนมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท ผมเคยเห็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วขายดีด้วย ขายดีแบบสุดๆอ่ะ ยอดขายแบบหลายแสนอ่ะ อ่ะ คุณคิดดู เขาแบบ เขาสามารถทำ flash sale แบบ โอเค สองร้อยเก้าสิบ นะ นี่คือลดสุดๆแล้ว ลดไม่ได้แล้ว โอเค เหลือ สองร้อย มันเป็นไปได้ยังไงที่ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ต้นทุนแม่งห้าสิบ ค่าส่งแม่ง สามสิบบาท กำไรแม่งก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วถ้ามันขายราคาเต็มกำไร สามสี่ เท่าตัว ยังไงเขาก็กำไร มันถูกคิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ย สิ่งที่คุณทำคือคุณอย่าไปเป็นผู้บริโภค คุณต้องเป็นผู้ผลิต คุณต้องเป็นผู้สร้าง ถ้าคุณอยากเล่นเกม คุณก็ไปสร้างเกม ถ้าคุณอยากที่จะแบบ ดู YouTube อะไรนะ คุณก็สร้างช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แล้วก็เริ่มสร้างวิดีโอ แค่นั้นเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากแบบว่า ไม่ผมไม่รู้ว่า ถ้าอยากดูหนังโป๊จะไปสร้างหนังโป๊ได้เปล่า มัน มันก็ไม่ได้ อย่าไปดูเลย คุณก็หาใครสักคนหนึ่งแล้วก็แบบชวนเขาทำธุรกิจ แต่ มันอาจจะยากนิดนึง ผมอยากบอกว่าในช่วงแรกที่คุณเริ่ม เริ่มต้นที่จะแบบพัฒนาตัวเองอ่ะ อย่าพยายามดึงใครเข้ามา อย่าพยายามที่จะทำอะไรหลายอย่างมาพร้อมกัน เพราะว่าถ้าคุณแบบ ผมเห็นหลายคนติดกับดักพวกนี้ หรือแม้แต่ตัวผม ตอนที่แบบเริ่มต้นพัฒนาตัวเองอะ พยายามแบบหาสาวไปด้วย ซึ่งจริงๆการที่คุณอยู่หน้าธุรกิจ คุณกำลังคิดถึงตัวเลข คิดถึงตัวยังไงที่คุณจะได้ คิดถึงซัพพลายเออร์ คิดถึงการทำสื่อ โซเชียลมีเดีย มาร์เก็ตติ้ง แล้วคุณก็ต้องมีสิ่งที่แยกออกมาคือผู้หญิงอะ มันก็ทำให้คุณโฟกัสได้ไม่เต็มที่ เข้าใจปะ แทนที่คุณจะโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกับสิ่งที่ทำเพื่ออนาคตตัวเอง กลายเป็นว่าโฟกัสถูกแยกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณก็เหมือนเติมน้ำไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ซึ่งถ้าคุณเติมไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะไปได้ไวกว่านี้มาก มันจะไม่เสียเวลา มันไม่เสีย ไม่เสียโฟกัส สิ่งที่มันทำได้ดีที่สุด โอเค แต่ ตอนเนี้ย สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้คุณทำจริงๆ ถ้าคุณยังไม่มีเงินเลย ถ้าคุณยังรู้สึกว่าแบบชีวิตคุณว่างเปล่าจริงๆ เรียนรู้จาก เอ ไอ เข้าใจ เรียนรู้ เรียนรู้การ การทำงานเกี่ยวกับ เอ ไอ จะหาวิธียังไงที่จะสร้างรายได้จาก เอ ไอ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และตอนนี้ผมไม่มีอะไรอยากจะบอกคุณแล้ว ถ้าคุณชอบคุณก็แค่กดใจกด Subscribe แล้วก็ จริงๆผมก็มีเยอะแหละที่จะบอกคุณ แต่ก็ ผมไม่อยากให้มันนานเกินไป <laughs> ผม ผมคิดว่าพวกคุณไม่อยากดูอะไรที่มันนานๆ โอเค ขอบคุณมากทุกคน แล้วก็ยังไงขอบคุณที่ติดตามผม ผมไม่รู้จะพูดยังไง รอติดตามคลิปต่อไปแล้วกัน